นะจ๊ะ น้ำท่วมมาก น้ำท่วมสุด สุดเลยนะ ไปที่ดีที่สุด กลัวน้ำนะคะท่วม เดินได้แค่ไหนเนี่ย อยู่ที่ ซอยแคบ น้ำขึ้นนะคะทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้มาไลฟ์กันนะคะ โอ้โหน้ำสูงมากเลยวันนี้ ล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาแน่นอน ถนนพระราม3ช่วงท่วมบางตอนแล้วนะคะ บางช่วงนะคะ จะ มีน้ำขึ้นสูงถึงบนพื้นถนนนะคะ แต่ว่าก็ยัง ขับขี่ผ่านได้อยู่ อันนี้ภายในสวน สาธารณะ แล้วก็อันนี้ริมตลิ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา มาแล้ว10 คนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Saradee Story Live นะคะ ประจำวันนี้ ประจำวันที่ 6 ธันวาคมนะคะ เพิ่งไลฟ์ไปได้ 3-4 นาทีได้ น้ำขึ้นนะ แต่คิดว่าน่าจะกำลังลง วิ่งไม่ได้เลยจ้าตรงนี้ นกก็มาเดิน จิบน้ำ จิบจิบ นกเขาจิบจิบ เนี่ยเข้าไม่ได้นะคะ บริเวณสวนทั้งหมดเลย ก็ คนส่วนใหญ่ก็จะมาเดิน <laughs> ก็มีบางท่านที่ เข้ามาอยู่นะคะ ไป แมวอ้วนไปไหนแล้ว What? แมวอ้วน น้องอ้วนไม่อยู่ ข้ามไป ตามริมนี่ศาลาเนี่ย ขอบๆก็เดินไม่ได้เลย เจออ้วนแล้วนะคะ ทักทายน้องแมวอ้วนกันก่อน วันนี้ได้เจอเขาด้วย อ้วน อ้วน หันมาเลย ใครอ้วนจ๊ะ อ้วน ทักทายหน่อยอ้วน How are you today? เป็นยังไง นะ พันแข้งพันขาพันตัว ไปไหนแล้ว
สองคนก็40 ล้านแล้ว
อ้วน
ไม่เห็นแบ่งให้ผม
อ้วนจ๋า จับตัวหน่อย มา ลายเขานะลายเขา กินข้าวยัง เขามีอาหารอยู่นะ มีคนเลี้ยงอยู่อ่ะ ฉันไป บ๊ายบาย เขาจะมาตากแดด ตากแดดเป็นแบบ นี่นะแคปก็ แมวนะคะ สำบายดีบอออกหมดละ สำบายดีบอ มีคนบอกว่าน้ำจะขึ้นจะลงอยู่ที่พระจันทร์นะคะ เพิ่งขึ้นเลยนะคะ ว้าวจะกระ ร้อนนะลูก ไปละ นางเริ่มแข็งแรงแล้ว หลังจาก บาดเจ็บ ต่อสู้กับแมว นะคะอีกตัวหนึ่ง สู้จนบาดเจ็บขากระเพก เดี้ยงไป1 อาทิตย์ได้นะคะฟื้นตัวแล้วกลับมาแล้ว แต่ไม่ค่อยได้วิ่งนะมันอาจจะอายุเยอะ เน้นตากแดดกับน้อง ไปแล้วไปดู น้ำท่วมณจุดอื่นๆกัน มีอะไรน้ำขาว ท่วมกันน้ำนี่เหรอ แล้วก็ เด็กเด็กก็ลุยไปนะคะลุย สวนดอกไม้ ดอกแก้ว ท่วมหนัก ร้อน เดินได้แค่นี้แหละค่ะ ร้อน มันเหมือนมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จับแมวก็ห้ามจับหน้าเขาต้องล้างมือ เพราะเขาเป็นแมวที่อยู่แบบธรรมชาติ ไม่ได้ จับอาบน้ำแต่อย่างใด อุ๊ยไปหมดแล้ว กลับมาใหม่นะคะ มีคนมา อ้วนก็ยังตากแดดอยู่ เพราะว่า ดูนะคะน้องแมวเนี่ย เธอแอบดูเขาตีแบดกันเหรอ ฉันจับได้นะ นอน เธอส่องมนุษย์เหรอ หรือเป็นช่วงๆร้อนมาก
สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีเมื่อสีแรงน้ำท่วมบน
หมดแล้วค่ะ 750 เมตร จบกันที่นี่ เรามาดูนะโฆษณาให้หน่อยนะคะ Suntory Pepsi Co ประเทศไทย โอ้ ร้อน ชอบความเขียวชอุ่มของมัน เพราะว่ามัน ดูแบบ สบายตา เก้าอี้ให้นั่ง ก็อีกฟีลหนึ่งนะ วิวริมน้ำ สบายสบาย